สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องด้วยรักและอิสระอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็อยากจะชวนทุกคนมาลองนั่งเงียบๆฟังเสียงหัวใจตัวเองกันอีกสักครั้งนะคะ เพราะว่าบางทีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าชีวิตของเรากำลังพัง มันอาจจะไม่ใช่แค่จุดจบ แต่ว่ามันคือเสียงเรียกจากจักรวาลที่กำลังพาเรากลับบ้าน การกลับบ้านที่ไม่ใช่สถานที่ภายนอก แต่ว่าคือบ้านภายในที่ลึกที่สุดในตัวเราเอง ความฝันที่พังลง ความสัมพันธ์ที่จบลง ความรู้สึกสับสนว่าเราคือใครหรือว่าเราอยู่ไปเพื่ออะไร ทั้งหมดนี้นะคะไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อที่จะทำลายเรา แต่ว่ามันเกิดขึ้นเพื่อพาเรากลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเราอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตัวเราเองเนี่ยก็คิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆเลย ในเส้นทางสายจิตวิญญาณนะคะ หลายคนที่เข้ามาในเส้นทางนี้ จะเริ่มจากชีวิตพัง ความสัมพันธ์พัง หน้าที่การงานพัง หรืออะไรหลายๆอย่างจนเรารู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว นั่นนะคะคือการเรียกกลับมากลับสู่บ้าน แล้วทำไมบางครั้งเราต้องรู้สึกเหมือนชีวิตมันพังด้วยล่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าทุกอย่างในชีวิตอะมันพังลงพร้อมกัน เหมือนทุกเส้นทางถูกตัดขาด ความสัมพันธ์จบลง ความฝันที่เราเคยคาดหวังไว้กลับไม่มีแรงแม้แต่จะคว้า และที่เจ็บที่สุดก็คือเราเริ่มไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราเป็นใครและ เราอยู่ไปเพื่ออะไร ในช่วงเวลาแบบนั้นเราก็มักจะตีความว่า ฉันกำลังล้มเหลว ชีวิตฉันถึงทางตัน ทุกอย่างจบแล้ว แต่ว่าจะบอกทุกคนว่าในมิติของจิตวิญญาณนะคะ สิ่งที่ดูเหมือนการพังทลาย อาจจะไม่ใช่จุดจบเลยค่ะ แต่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการกลับบ้าน บ้านที่ไม่ได้หมายถึงสถานที่จริง ไม่ใช่ห้องนอนหรือว่าบ้านที่เราพักอยู่ แต่หมายถึงบ้านภายใน คือความสงบ คือการเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ คือการหยุดวิ่งไล่ตามโลกภายนอก และหันกลับมาเห็นพลังงานดั้งเดิมในตัวเอง ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าพัง จักรวาลอาจจะกำลังดึงคุณออกจากสิ่งที่ไม่ใช่คุณ และดันให้คุณหันกลับมาเชื่อมต่อกับความเป็นจริงแท้ของตัวคุณเอง แม้คุณจะเจ็บ แม้จะเปลี่ยว แต่นั่นคือช่วงเวลาที่พลังงานใหม่กำลังเริ่มสร้างขึ้นใต้พื้นผิวค่ะ มันคือการเปลี่ยนผ่านหรือว่า spiritual rebirth บางครั้งนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณพัง ก็คือสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเส้นทางของจิตวิญญาณของคุณอีกต่อไป ความสัมพันธ์บางอย่างถูกออกแบบมาให้พาคุณไปถึงจุดตื่นรู้เท่านั้นค่ะ แล้วเขาก็ต้องจากไป ความฝันบางอย่างอาจจะเป็นภาพที่จิตเก่าเคยเชื่อ แต่ไม่ใช่ภาพของจิตใหม่ที่กำลังจะเกิด และในความเงียบในความเจ็บปวดนั้นเอง คุณจะได้ยินเสียงเบาๆจากจักรวาลว่า กลับบ้านเถอะ หยุดมองหาใครมารับฟัง หยุดพยายามเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ กลับมาอยู่กับตัวตนที่แท้จริงของเธอ ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า คุณไม่ได้กำลังล้มเหลวเลย คุณกำลังเปลี่ยนผ่านอย่างศักดิ์สิทธิ์ และเมื่อคุณได้พัก หายใจ และกลับมาอยู่ในพลังงานที่แท้จริงของคุณ ชีวิตใหม่จะเริ่มอย่างเงียบงาม มันกำลังเริ่มขึ้น บนรากฐานที่มั่นคงกว่าที่คุณเคยเป็นมา ทีนี้มันจะมีสัญญาณค่ะ มันจะมีสัญญาณว่าคุณกำลังถูกเรียกกลับบ้าน คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะว่า อยู่ดีๆก็รู้สึกไม่อินกับชีวิตที่เคยเป็น ไม่ตื่นเต้นกับสิ่งที่เคยรัก เหมือนบางอย่างในใจมันเปลี่ยนไป แต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะอธิบายได้ หากคุณเคยรู้สึกเช่นนี้นะ ขอให้คุณฟังด้วยหัวใจ เพราะคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของชีวิตที่เรียกว่าการถูกเรียกกลับบ้าน หรือในทางจิตวิญญาณเรามักจะเรียกมันว่า spiritual awakening หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินในชื่อ Dark Night of the Soul ก็คือช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดแต่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และนี่คือ 4 สัญญาณที่ชัดเจนนะคะว่าคุณกำลังอยู่ในกระบวนการนี้ ลองสังเกตดูเอง แล้วก็ลองถามตัวเองดูนะคะ สัญญาณที่ 1 คือ คุณรู้สึกหลุดออกจากโลกเดิม คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่างานที่คุณเคยทำเริ่มไม่มีความหมาย ความสัมพันธ์บางอย่างคุณเริ่มรู้สึกอึดอัด หรือแม้แต่บทสนทนาเดิมๆก็ไม่ดึงดูดใจอีกต่อไป ไม่ใช่ว่าคุณแปลกไป แต่คุณกำลังตื่นค่ะ พลังงานของคุณกำลังเปลี่ยน และมันไม่สอดคล้องกับรูปแบบชีวิตเดิมๆแล้ว นี่คือการที่จิตวิญญาณกำลังขอพาคุณไปต่อ สัญญาณที่2นะคะ ความเบื่อหน่ายลึกๆที่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหน บางวันคุณตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเลย นี่หรือคือทั้งหมดของชีวิต ทุกอย่างมันดูจืดจาง แม้จะไม่มีเหตุการณ์อะไรแย่ๆเกิดขึ้นเลยก็ตาม แต่สิ่งนี้อาจจะไม่ใช่ความขี้เกียจหรือว่าโรคซึมเศร้าเสมอไปนะคะ แต่มันคือการแยกตัวของจิตวิญญาณจากสิ่งที่ไม่ใช่แก่นแท้ คุณกำลังถูกผลักให้เดินทางออกจากภายในของคุณ ต่อมานะคะ สัญญาณที่3 คุณจะเริ่มแสวงหาความหมายในชีวิตค่ะ คุณจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันเกิดมาทำไม เนี่ย ใครเคยถามตัวเองแบบนี้ไหม ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าเส้นทางจิตวิญญาณนะคะ ตอนแรกๆเราก็ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปแหละ เช้าไปทำงานตกดึกกลับบ้าน เช้าไปทำงานตกดึกกลับบ้าน จนวันหนึ่งเราก็มาตั้งคำถามตัวเองว่า ฉันเกิดมาทำไม แล้วเราก็เริ่มหาคำตอบ หาคำตอบจนมาถึงวันนี้ค่ะ หรือแม้กระทั่งคำถามว่าฉันเป็นใครกันแน่ หรือทำไมฉันถึงรู้สึกว่ายังมีอะไรบางอย่างที่ฉันยังไม่ได้ค้นพบ เคยไหมคะ คำถามเหล่านี้นะไม่ใช่สัญญาณของความสับสนนะ แต่ว่ามันคือสัญญาณของจิตที่เริ่มตื่นรู้ คุณกำลังเริ่มออกเดินทางกลับไปพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ ซึ่งลึกแล้วก็กว้างกว่ารูปแบบชีวิตที่คุณเคยเชื่อมา ต่อมานะคะ สัญญาณที่4 คุณจะเริ่มรู้สึกเชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง คุณอาจจะเริ่มหลงไหลในธรรมชาติ นิ่งเงียบ และรู้สึกถึงพลังบางอย่างจากท้องฟ้า ดวงจันทร์ หรือจักรวาล หรือแม้แต่ตอนที่คุณนั่งเงียบๆอยู่คนเดียว คุณก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว นี่ไม่ใช่จินตนาการนะคะ แต่มันคือการเปิดประตูการเชื่อมต่อ คุณกำลังรู้สึกถึงบ้านพลังงานที่แท้จริงของคุณ นั่นคือความเชื่อมโยงกับจักรวาลหรือว่ากับซอส หรือกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณรู้สึกโดยที่คุณไม่ต้องสรรหาคำอธิบายอะไรเลยค่ะ ทั้งหมดเนี้ยไม่ได้แปลว่าคุณกำลังหลงทางนะ แต่ว่า คือคุณกำลังถูกเรียกให้กลับบ้าน กลับไปสู่หัวใจของจิตวิญญาณคุณเอง กลับไปเชื่อมต่อกับพลังงานของรักแท้สันติแล้วก็ความเป็นจริง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าเนี่ยคือการกลับบ้าน หลายคนอาจสงสัยเนาะ จะรู้ได้ไงว่านี่คือการกลับบ้าน ในเส้นทางของจิตวิญญาณนะคะ หลายคนอาจจะถามว่า แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงอะว่าเนี่ยคือทางที่ใช่ นี่คือการกลับบ้านภายในจริงไหม หรือว่ามันเป็นแค่ความสับสนชั่วคราว หรือว่าฉันแค่กำลังหลงไปอีกเส้นทางหนึ่ง เราเคยนะ เราเคยถามตัวเองด้วย เฮ้ย นี่ฉันกำลังหลงไปอีกเส้นทางหนึ่งหรือเปล่า อันนี้มันเป็นเส้นทางกลับบ้านของฉันจริงๆหรือเปล่า ก็จะบอกว่าคำตอบนั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครจะตอบให้คุณได้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าจิตวิญญาณของคุณจะตอบเอง ผ่านความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยค่ะ และก็วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงสัญญาณเงียบๆที่บอกว่าคุณไม่ได้หลงทางนะ แต่ว่าคุณกำลังเดินกลับบ้าน สัญญาณที่หนึ่งก็คือ คุณจะเริ่มรู้สึกสงบ แม้ว่ายังไม่เข้าใจอะไรในทุกอย่าง คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าเส้นทางชีวิตต่อไปคืออะไร คุณจะไปทำงานอะไร หรือคนที่ใช่จะเข้ามาเมื่อไหร่ แต่ในใจลึกๆอะค่ะ จะสงบลงอย่างประหลาดเลย คุณจะเริ่มไม่เร่ง ไม่ร้อน แล้วคุณก็จะรู้ว่า ไม่เป็นไร แม้ยังไม่รู้ทั้งหมดก็ตาม นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณของการกลับเข้าสู่ศูนย์กลางภายใน เพราะจิตที่เชื่อมกับความจริงแท้ค่ะ ที่มันเป็นตัวตนดั้งเดิมของคุณน่ะ จะไม่ต้องรู้ทุกคำตอบ แต่จะรู้วิธี การวางใจ ไว้วางใจในจักรวาล ต่อมานะคะ สัญญาณที่2 คุณไม่พยายามควบคุมทุกอย่างเหมือนก่อน เมื่อก่อนน่ะ เราอาจจะคิดว่าต้องวางแผน ต้องเร่งผลักดัน ต้องควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามที่ต้องการ แต่ว่าเมื่อจิตเริ่มตื่น คุณจะเริ่มรู้ว่า ไม่ใช่ทุกอย่างนะที่ต้องผลัก บางอย่างก็แค่ปล่อย เดี๋ยวมันก็จะเข้าที่ของมันเอง และในความปล่อยวางนั้น คุณจะสัมผัสถึงพลังงานแห่งการไหล ซึ่งก็คือภาวะของผู้ที่กำลังกลับบ้านจริงๆค่ะ ไม่ต้องดิ้นรน แต่ก็ยังไปต่อได้อย่างมั่นคง สัญญาณที่3นะคะ คุณกลับมาเชื่อเสียงของหัวใจตัวเองมากกว่าเสียงจากภายนอก คุณเริ่มแยกเสียงของโลกออกจากเสียงของตนเอง เสียงจากสื่อโซเชียล ความคาดหวังของคนอื่น ค่อยๆเบาลง แต่เสียงภายในของคุณกลับดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คุณจะเริ่มถามว่าใจฉันต้องการอะไร ไม่ใช่แค่โลกอยากให้ฉันเป็นอะไร นั่นนะคะคือการกลับมาอยู่กับจิตวิญญาณของตัวเอง เพราะจิตวิญญาณจะพูดเบาๆเสมอ และคุณก็จะได้ยินก็ต่อเมื่อคุณเงียบพอ ปรัชญาเต๋านะคะ เคยกล่าวไว้ว่า เต๋าไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูด แต่สามารถรู้ได้จากการเงียบและสังเกต นี่คือหัวใจสำคัญของการกลับบ้านทางจิตวิญญาณ คุณไม่ต้องรีบร้อนหาคำตอบ เพียงแค่กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างเงียบๆ แล้วคุณจะรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดจากความรู้สึกที่ไม่มีคำอธิบาย และเมื่อคุณสงบพอนะคะ คุณจะได้เริ่มได้ยินเสียงของบ้านนะคะ ซึ่งมันเป็นเสียงที่อยู่ในหัวใจของคุณ เวลาที่นั่งสมาธินะคะ ลองถามลึกๆเข้าไปข้างใน จักระที่4 บริเวณหัวใจนะคะ ตรงกึ่งกลางหน้าอก ถามลึกเข้าไป คุยกับเขา คุยกับเขา เมื่อคุณนิ่งพอ เมื่อคุณเงียบพอ จะมีเสียงตอบกลับมาค่ะ บนเส้นทางของชีวิตของเราทุกคนนะคะ ย่อมจะมี บางช่วงเวลา ที่เหมือนทุกอย่างพังทลาย บางครั้งคือความฝันที่ไม่เป็นจริง บางครั้งคือความสัมพันธ์ที่จบลง หรือบางทีเราแค่ไม่รู้ว่า กำลังเดินไปทางไหน เราเองก็เคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาเหมือนกัน มันสับสนไปหมดเลย มีใครเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ ถ้ามี พิมพ์ให้อ่านกันหน่อย เป็นพื้นที่ที่เราจะเปิดฟังเรื่องราว อ่านเรื่องราวของกันและกันนะคะ จะให้กำลังใจกันแล้วก็กลับบ้านด้วยกันนะ ทีนี้คำถามคือเมื่อเรารู้สึกแบบนั้นว่าทุกอย่างมันจบลงชีวิตมันพัง แล้วเราจะรับมือกับความรู้สึกนั้นอย่างไร ทีนี้ ก็อยากจะบอกทุกคนว่า อยากให้ลองฝึกในเรื่องของการเรียนรู้ ศิลปะอยู่กับ ความว่างเปล่า แล้วก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็นประตูแห่งการตื่นรู้นะคะ อย่าต่อสู้กับความพัง ปล่อยให้มันพังลงได้ ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะพัง สิ่งแรกที่เรามักจะทำคือเราจะพยายามต้านหรือว่าแก้ไขอย่างเร่งรีบใช่ไหมคะ แต่ในโลกของจิตวิญญาณ ไม่ใช่ทุกสิ่งที่พังคือความล้มเหลวนะ บางอย่างมันก็ต้องพังเพื่อให้สิ่งใหม่ได้เกิดขึ้น บางประตูก็ต้องปิดลงเพื่อให้บางประตูบานใหม่ได้เปิดขึ้น จงถามตัวเองว่าอะไรที่ควรหมดวาระแล้ว อะไรที่ถึงเวลาปล่อยให้จากไป การยอมให้สิ่งเก่าถูกปล่อยวางก็คือการเปิดประตูบานใหม่ให้กับชีวิตเรานั่นเอง แล้วเราก็จะต้องอยู่กับความเงียบให้ได้ค่ะทุกคน ความเงียบนะจะบอกทุกคนว่ามันเป็นประตูสู่ตัวตนภายในเลยนะคะ เมื่อโลกภายนอกมันกำลังวุ่นวาย สิ่งที่ทรงพลังที่สุดที่ทำให้ คุณสงบได้คืออยู่กับความเงียบ ความเงียบอาจจะเกิดจากการนั่งสมาธิ การเดินอยู่ในธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งการไม่ทำอะไรเลย ในความเงียบนั้นนะคะ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงที่แท้จริงของคุณ คุณจะเริ่มรู้ว่าคุณไม่ได้พังนะ แต่ว่ากำลังถูกหลอมใหม่อย่างเงียบๆ สุดท้ายแล้วนะคะ เวลาที่จิตเราสับสน การเขียนค่ะ คือวิธีที่ง่ายที่สุดในการเคลียร์ใจตัวเอง คุณลองหยิบสมุดขึ้นมาแล้วลองถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไร ฉันกำลังเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ มีอะไรในตัวฉันที่เปลี่ยนไป คำตอบมันอาจจะไม่ได้มาในทันที แต่ว่าการเขียนคือการสร้างพื้นที่ให้กับจิต และในวันหนึ่งข้างหน้านะคะ เมื่อคุณกลับมาอ่านมันนะคะ คุณจะเห็นว่าคุณเติบโตมากแค่ไหน เราเป็นหนึ่งคนค่ะที่เขียนใส่สมุดนะ เส้นทางของจิตวิญญาณเรา ก็รู้สึกว่า ให้กำลังใจตัวเอง เก่งจังเลยวะตัวเรา <laughs> ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะทุกคน แล้วก็ ในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะ อย่าลืมว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียวนะคะ คุณอาจจะเปิดเพลงที่สั่นสะเทือนใจคุณ อ่านหนังสือที่ปลุกวิญญาณของคุณ หรือเข้าร่วมกลุ่มของผู้ที่เข้าใจในเส้นทางของการตื่นรู้ พลังงานมีอยู่ทุกที่ค่ะ แล้วก็คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกพาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่ใจของคุณได้รับการโอบอุ้ม และอย่าลืมนะคะ ความพังคือพื้นที่ว่างที่จักรวาลเตรียมไว้เพื่อให้บทใหม่ของคุณได้ถือกำเนิดขึ้นมาค่ะ มันต้องพังก่อนเพื่อที่สิ่งใหม่จะได้เกิดขึ้น คุณอย่ากลัวช่วงเวลาที่ดูว่างเปล่านะ เพราะว่าในความว่างนั่นแหละค่ะ พลังงานเก่ากำลังละลาย แล้วก็พลังงานใหม่กำลังถูกเขียนขึ้นบนหน้ากระดาษเปล่าของชีวิตคุณ ขอให้คุณวางใจ เพราะทุกการแตกสลายไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการขยายตัวของจิตวิญญาณคุณ คุณไม่ได้พังนะคะ คุณแค่กำลังผลัดเปลือกเดิมที่เคยห่อหุ้มตัวตนเก่าของคุณ ซึ่งมันถึงเวลาที่จะต้องปล่อยให้มันจากไปอย่างอ่อนโยนแล้วค่ะ เมื่อคุณยึดติดกับสิ่งที่กำลังพัง ชีวิตจะเริ่มคลี่คลาย คุณต้องหยุดก่อน แล้วชีวิตใหม่คุณก็จะเริ่มคลี่คลาย แล้วคุณก็จะค่อยๆกลับบ้านทีละก้าว ทีละก้าว มีปรัชญาลูมี่เนาะ เขาเคยเขียนไว้ว่า อย่าต่อต้านการเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันอาจจะคือคำเชิญจากจักรวาล ดังนั้น หากคุณที่กำลังฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณพัง อย่ามองตัวเองว่าเสียหาย แต่อยากให้คุณเริ่มมองว่าคุณกำลังถูกปลุกให้ตื่น เสียงพังที่คุณได้ยินอาจไม่ใช่เสียงของความล้มเหลว แต่ว่ามันคือเสียงหัวใจของคุณเองที่ตะโกนเรียกคุณให้กลับบ้าน บ้านที่แท้จริงไม่ใช่ที่ไหนเลยนะคะ นอกจากภายในของหัวใจคุณเอง ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ในเส้นทางการตื่นรู้มันไม่ง่ายเลย แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินที่เราจะค่อยๆก้าว ไม่ใช่ว่าอยู่ในเส้นทางการตื่นรู้แล้วจะไม่เจอปัญหาชีวิตจะราบเรียบเสมอไปอันนั้นไม่ใช่ มันจะมีตื่นระดับ1ตื่นระดับ2ตื่นระดับ3ตื่นระดับ4แต่ว่าเราจะต้องอยู่ให้ได้ในทุกๆสถานการณ์ ก็ขอให้ YouTube ช่องนี้นะคะ เป็นพื้นที่ให้กับทุกคน นะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ วันนี้มีเสียงแทรกนะคะ ต้องขออภัยด้วย มีเสียงวันนี้พายุเข้าค่ะ มีเสียงลมพายุเสียงฝนแล้วก็เสียงสุนัขเห่านะคะ ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่ลึกซึ้งในโลกของจิตวิญญาณ และการเดินทางกลับสู่บ้านที่แท้จริงของคุณนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ